ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ค่าอาหารทั้งหมด 855 บาทค่ะ ไม่ทราบว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าสแกนดีคะ
สแกนค่ะ
ไม่เป็นไรที่รัก เดี๋ยวค่าอาหารเนี่ยเราหารกันจ่ายดีกว่า
ค่ะ
ขอดูหนะครับ ของผมเนี่ยมีแค่กะเพราหมูสับไข่ดาว55นอกนั้นคุณสั่งนะ800งั้นของคุณเดี๋ยวค่อยโอนให้ผมนะ สแกนหน่อยครับ
ตอนรู้จักกันแรกๆฉันรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่ละเอียดอ่อนชอบคิดเล็กคิดน้อยโดยเฉพาะเรื่องเงิน
ออน นี่ยานะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมด500 บาท เมื่อกี้ผมออกเงินให้คุณก่อน คุณอย่าลืมโอนเงินให้ผมนะ
ได้ค่ะ
มาเดี๋ยวผมช่วยกด ผมกดยอดเงินให้คุณละ คุณใส่รหัสผ่านก็พอ
โอนแล้วนะคะ
โอเคจ้ะ
ทั้งหมด600 บาทครับ
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ
คุณ พอดีว่า โทรศัพท์ฉันแบตหมดอ่ะคุณช่วยจ่ายให้ฉันก่อนได้ไหม
ทั้งหมดเท่าไหร่
600 บาทค่ะ
แล้วนี่คุณไม่พกเงินสดบ้างเหรอ
สมัยนี้ใครเขาพกเงินสดกันสแกนจ่ายสะดวกกว่าเยอะเลย
โทษนะครับ มีปากกากับกระดาษนะครับ
มีครับ นี่ครับ
นี่เป็นสัญญากู้ยืมเงิน คุณเซ็นชื่อตรงนี้ก็พอ
จ่ายค่าเสื้อผ้าให้ฉันแค่600ถึงกับต้องเขียนสัญญากู้ยืมเงินเลยเหรอ เราเป็นแฟนกันนะ
ผมว่ามันก็ไม่แปลกนะ
ทั้งหมดนี่ฉันไม่เอาละค่ะ
เฮ้ยออนเดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ยออนเดี๋ยวก่อนสิออน ออน ออนนี่คุณเป็นไรเนี่ย ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วนะ
พี่ทำแบบนี้มันจะเกินไปหน่อย ตอนแรกฉันก็ยังพอรับได้ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เขาเป็นคนใช้เงินเป็น แล้วคนที่เป็นแฟนกันก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายหรือว่าซื้อของให้กันเสมอไป แต่เวลาซื้ออาหารเช้าเพิ่มไข่หนึ่งฟอง เขาก็บอกให้ฉันจ่ายเงินเพิ่ม ฉันขอให้เขาแชร์เน็ตให้ฉัน ฉันก็ต้องช่วยเขาจ่ายค่าเน็ต ขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาก็ต้องเติมน้ำมันคืนให้ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย จนฉันไม่สามารถทนไม่ไหวแล้ว
ปะออนหนังก็ฉายละไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนพี่ตาล นี่ คุณซื้อตั๋วหนังแค่ใบเดียวเหรอ
เอ้า ของคุณคุณก็ซื้อเองสิ
แต่หนังมันใกล้จะฉายแล้วนะ แล้วอีกอย่างคุณก็จองล่วงหน้าตั้ง2 วันน่ะ ถ้าให้ฉันไปซื้อตอนนี้เราก็ไม่ได้นั่งด้วยกันสิ
ช่วยไม่ได้อ่ะ คุณก็รู้ว่าผมไม่ชอบออกเงินแทนใครก่อนอ่ะ
นี่คุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหม เราจะต้องหารกันทุกอย่างเลยใช่ไหม สรุปตอนนี้นี่เราเป็นแฟนกันหรือว่าเราเป็นอะไรกันแน่
ออน นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่ คุณจะโมโหทำไมเนี่ย
ที่ผ่านมาฉันไม่เคยขอร้องไม่เคยขออะไรคุณเลยเพราะฉันรู้ว่าเงินอะกว่าจะได้มามันไม่ใช่เรื่องง่าย ฉันเองก็เป็นคนทำงานเหมือนกันฉันรู้ว่ากว่าจะได้เงินมามันต้องเหนื่อยมากแค่ไหน แต่ฉันก็ไม่เคยขออะไรคุณเลยแม้แต่วันครบรอบอะ แต่วันเกิดคุณวันสำคัญของคุณฉันตั้งใจซื้อของให้คุณทุกครั้ง แล้วคุณล่ะ ของที่คุณซื้อให้ฉันแพงสุดนี่คงจะเป็นยางมัดผมที่คุณซื้อจากร้าน20ละมั้ง
ออน การซื้อของขวัญเนี่ยมันสำคัญที่ใจ ไม่ใช่ราคาของขวัญ มันวัดค่าของเงินได้ที่ไหนล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอถามคุณหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าเราแต่งงานกันขึ้นมาเกิดวันใดวันหนึ่งฉันป่วยหนักแล้วต้องผ่าตัดด่วนคุณจะออกค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ออน ออนออกกำลังกายทุกวันน่ะ กินแต่ของดีๆ ร่างกายก็ออกจะแข็งแรง มันไม่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นหรอก
ฉันถามว่าคุณจะออกค่ารักษาให้ฉันไหม
โอ้ย คุณก็ซื้อประกันสุขภาพไว้แล้วนี่ จะมาใช้เงินผมอีกทำไมอ่ะ
คุณฟังฉันนะ เราสองคนเป็นแฟนกันแต่ต้องมานั่งหารกันแม้กระทั่งน้ำขวดเดียวเนี่ยแบบนี้ฉันก็ไม่ไหวนะเว้ย คนเราอ่ะมันต้องรู้จักเป็นฝ่ายรับแล้วก็ฝ่ายให้บ้าง แต่คุณอ่ะไม่เคยทุ่มเทอะไรให้ฉันเลย แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ ฉันคิดว่าฉันอยู่คนเดียวยังดีกว่าถ้ามีแฟนแบบคุณอ่ะ
ออน ออน โถย อยู่คนเดียวก็ได้เว้ย เฮ้ย แล้วต่อไปกินข้าวใครจะมาช่วยอาหารวะ เฮ้ย ออนออน